ยังรักและห่วงใย ธันวาโผล่คอมเมนต์กรีน เตรียมโบกมือลาเมืองไทยหลังประกาศเลิก เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ประกาศเลิกกันไปแบบสดๆร้อนๆ สำหรับอดีตคู่รักนักแสดง กรีน อัษฎาพรและธันวา สุริยจักร หลังคบหากันมายาวนานกว่า 8 ปี โดยตอนนี้เหลือเพียงสถานะเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น ต่อมาล่าสุดสาวกรีนได้ออกมาเคลื่อนไหว หลังได้ไปเปิดใจถึงสาเหตุการเลิกราในรายการดัง พร้อมเผยว่าเตรียมโบกมือลาเมืองไทย และบินไปเรียนต่อที่เกาหลี 3 เดือน โดยบอกว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้โอเคขึ้นแล้ว พร้อมลุยงานและไปเรียนต่อแล้วค่ะ หนุ่มธันวาก็เข้ามาคอมเมนต์ ส่งกำลังใจให้เป็นอีโมจิรูปหัวใจ 3 ดวง ทำเอาแฟนๆเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นว่า ขอบคุณที่ยังรักและนึกถึงกรีนนะคะ มิตรภาพแบบนี้น่ารักค่ะ รักษาไว้นานๆนะคะ และเสียดายจัง แวบแรกคือตกใจมาก ยังไงก็สู้ๆนะคะ ทั้งคู่เลย